สวัสดีครับ พบกับคณบดีอีกครั้งนะครับ ครั้งนี้เป็นประจำเดือน ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ก็ก่อนที่เราจะข้ามสู่ปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ก็อยากจะมาแสดงความยินดี กับบุคลากรแล้วก็นักศึกษา ของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ ที่ได้รับรางวัลหลายรางวัลในครั้งนี้ครับ เรามีนักศึกษาแพทย์ศิริราชสามคนจากชั้นปีที่หกนะครับ ที่ได้รับพระราชทานทุนโครงการเยาวชน รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปี สองพันห้าร้อยสิบหก ได้แก่ นักศึกษาแพทย์คณินหอสิริพร นักศึกษาแพทย์ณัฐนิชามานะบริบูรณ์ นักศึกษาแพทย์สุภกฤษโคสิตบวรชัยครับ ทั้งหมดนี้ เป็นนักศึกษาแพทย์ที่มีคุณสมบัติ มีความรู้และความสามารถและมีความตั้งใจ ประกอบกับการส่ง โครงโครงร่างในการที่อยากจะไปทำวิจัยปฏิบัติงานในต่างประเทศ ที่เชื่อว่าท่านกรรมการเห็นว่านักศึกษาแพทย์ทั้งสามคนของศิริราชเรา มีความตั้งใจ แล้วก็มีคุณสมบัติที่จะสามารถเป็นตัวแทนของประเทศไทยในการที่จะไปทำงาน กับ อาจารย์ต่างประเทศที่มีชื่อเสียงในระดับโลกนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับนักศึกษาแพทย์ทั้งสามคนครับขอแสดงความยินดีกับอาจารย์ เก้า ท่านนะครับ ที่ได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งศาสตราจารย์ ประกาศจากสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ โดยมีรายชื่อดังต่อไปนี้ครับ ท่านแรกครับ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายแพทย์ยงยุทธศิริวัฒนอักษร จากสาขาศัลยศาสตร์ทั่วไป ท่านที่สอง ศาสตราจารย์แพทย์หญิงอรณีแสนมณีชัย สาขาวิชากุมารเวชศาสตร์ ท่านที่สาม ศาสตราจารย์พันโทหญิงดอกเตอร์สุพินชมพูพงศ์สาขาวิชากายวิภาคศาสตร์ ท่านที่สี่ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายแพทย์เมธีชยกุลคีรี สาขาวิชาอายุรศาสตร์โรคติดเชื้อ ท่านที่ห้า ศาสตราจารย์แพทย์หญิงวานีวิสุทธิเสรีวงศ์ สาขาวิชากุมารเวชศาสตร์ ท่านที่หก ศาสตราจารย์แพทย์หญิงลีนาจุฬาโรจน์มนตรี สาขาวิชาตจะวิทยา ท่านที่เจ็ด ศาสตราจารย์นายแพทย์อภิรักษ์ช่วงสุวนิช สาขาวิชาศัลยศาสตร์ตกแต่ง แพทย์ชัยรัตน์เพิ่มพิกุล สาขาวิชาอายุรศาสตร์และท่านที่เก้า ศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญวิทย์ พรนพดล สาขาวิชาจิตเวชศาสตร์ ครับ ขอแสดงความยินดีแก่ศาสตราจารย์คลินิกเกียรติคุณนายแพทย์ธีรวัฒน์กุลธนันท์ในโอกาสที่ได้รับรางวัลพระพละบดีจากกรมพละศึกษา เป็นผู้ที่ทำคุณประโยชน์ด้านการพละศึกษา การกีฬา นันทนาการ และวิทยาศาสตร์การกีฬาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ขอแสดงความยินดีกับโรงพยาบาลศิริราชนะครับ ในโอกาสที่ได้รับรางวัล ศูนย์การแพทย์ยอดเยี่ยมด้านการแพทย์ครบวงจร Best Medical Center for Comprehensive Medical Service Award สองพันห้าร้อยสิบหก โดยศาสตราจารย์ดรนายแพทย์ยงยุทธศิริวัฒนอักษร ผู้อำนวยการโรงพยาบาลศิริราช เข้ารับรางวัลในงานกรุงไทย แอคซ่า Signature Award ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ศิริราชเข้ารับรางวัล Digital Transformation Award ในงาน Asia Oceania Computing Industry Organization หรือ ASOCIO Digital Summit สองพันยี่สิบสาม จากโครงการ ไฟว์ จี Smart Hospital โดยมุ่งหวังที่จะให้ประชาชนได้รับการบริการอย่างมีประสิทธิภาพ มีความสะดวก เพิ่มการเข้าถึง และสร้างประสบการณ์ใหม่ๆ ในการเข้ารับบริการ ตลอดจนลดปัญหาความแออัดในการเข้ารับบริการ ผ่านการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมต่างๆ ทั้งนี้รางวัล ASOCIO สองพันยี่สิบสาม ไอ ซี ที Award ที่ได้รับนั้น ถือเป็นเครื่องยืนยันถึงความมุ่งมั่นที่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล ที่จะใช้เทคโนโลยีระดับสูงมาประยุกต์ใช้เพื่อตอบโจทย์ในการเป็นสถาบันการแพทย์ของแผ่นดิน เพื่อสร้าง องค์ความรู้และการบริการเพื่อเป็นประโยชน์ต่อระบบสุขภาพของโลกใบนี้ครับ ศิริราชเข้ารับรางวัลนวัตกรรมการบริหารและพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ หรือ Thailand เอช อาร์ Innovation Award สองพันยี่สิบสาม ระดับ Consolation Award จากผลงานโครงการกลับมาใหม่หัวใจเพื่อศิริราช ในงาน Thailand เอช อาร์ Day สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาครับ ครับ ในเดือนนี้คณบดีก็ขอฝากข้อคิด ที่น่าจะเป็นประโยชน์กับพวกเราชาวศิริราชทุกคนครับ ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมา ต้องขอขอบคุณบุคลากรชาวศิริราชทุกคน ที่มุ่งมั่นตั้งใจทำงานเพื่อศิริราช เพื่อประชาชน เพื่อสังคม แน่นอนที่สุดครับ ในปีที่ผ่านมา มีคนหลายคนที่สมหวัง คนหลายคนก็อาจจะผิดหวังในเรื่องต่างๆ แต่หนึ่งปีที่ผ่านมาขอให้ถือเป็นประสบการณ์ที่เป็นประโยชน์และมีคุณค่าของทุกๆคนครับ สิ่งที่เราต้องยอมรับความจริงก็คือว่าไม่มีใครที่สมบูรณ์แบบทุกคน แน่นอนที่สุดเราต้องยอมรับ ในความบกพร่องของเราเอง ซึ่งสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราเปิดใจกว้าง และมองย้อนกลับมาว่าเรามีสิ่งไหนที่เราจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงพัฒนา ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่จะตามมาในเรื่องของการที่เราจะต้องฝึกฝนตัวเองให้ได้ครับ การฝึกฝนเปิดใจกว้างเรียนรู้สิ่งใหม่ เพื่อที่ทำให้เราสามารถที่จะอยู่ในสังคม ที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วมากในปัจจุบันนี้ ก็จะทำให้เราสามารถที่จะติดตาม ทันกับสังคม โดยเฉพาะเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไป และสุดท้ายก็คือ เราต้องให้อภัยตัวเอง เพราะการให้อภัยตัวเองนั้นทำให้เรามีความสุข ทำให้เราเอง คนที่เรายอมรับในสิ่งที่เราอยากจะก้าวข้ามและจะทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ครับ เพื่อสิ่งเดียวกับก็คือคุณค่า ของการที่เราได้มีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ครับ ทั้งหมดนี้ก็อยากจะฝากให้กับพวกเราทุกๆคนครับ แน่นอนที่สุดปีใหม่นี้หลายท่านคงจะกลับ ไปภูมิลำเนาไปกราบ ไปขอพรคุณพ่อคุณแม่ผู้ใหญ่นะครับ เพื่อที่จะเป็นพลังในการที่จะมาทำงานในปีหน้าต่อไปครับ ก็ขอฝากนิดเดียวคือ ไปมาใช้รถใช้ถนน ด้วยสติด้วยความปลอดภัยนะครับ ค่อยๆไป รถเยอะ คนเยอะนะครับ แต่ถ้าเรามีสติ แล้วเราก็พยายามที่หลีกเลี่ยงการดื่มแอลกอฮอล์ในระหว่างที่เราขับรถ ก็จะทำให้เรามีความปลอดภัย คนทุกคนก็จะปลอดภัยครับ เราพบกันใหม่นะครับ ในปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยความตั้งใจที่อยากจะทำให้ศิริราชของเราเป็นสถาบันการแพทย์ของแผ่นดิน ที่จะสร้างองค์ความรู้และการบริการที่เป็นประโยชน์ต่อระบบสุขภาพของโลกใบนี้ครับ สวัสดีครับ